แม่ทำน้ำซุป ข้าวต้ม เป็นน้ำซุปกระดูกหมู พ่อซื้อหัวไชเท้ามาเลยเพราะพ่ออยากให้ใส่ มันจะน้ำซุปจะได้หวานๆนิดนึง ช้อนฟองออกหมดและรอหมูมัน เปื่อยๆกว่านี้นิดนึง เด็กๆจะได้กินง่ายๆปอกกระเทียมไว้เจียวใส่ข้าวครับผม ตั้งหน้าตั้งตาปอกต่อไป ตอนนี้ทุกคนก็คืออยู่บนห้องแม่นั่งทำอยู่คนเดียว เพราะว่าพ่อล้างจานเสร็จแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำให้ลูก ส่วนเด็กๆก็ช่วยกันดูน้อง ส่วนแม่ก็ นั่งแกะกระเทียมต่อไป รอเสร็จแล้วค่อยเรียกทุกคนมากินซุปแล้วนะคะ ได้น้ำซุปแล้ว แล้วแม่ก็ ช้อนผักออก โอ้ยควัน แล้วก็มา ตำกระเทียมจะไปเจียวกระเทียมใส่ข้าวกัน สูตรนี้ก็คือได้มาจากปาโอนะคะ แต่ก็ไม่ทำเหมือนเขาเป๊ะๆ ก็คือ ทำแบบตามแบบ ที่เราสะดวก ทำตามสะดวก ทำตามที่เราสะดวก แล้วแม่ก็เอาข้าวมาเจียวกับกระเทียมแบบนี้นะคะ กระเทียมสีขาวก็มองไม่เห็นกระเทียมแล้วเพราะว่าคนเข้ากันไปหมดแล้ว ที่จริงเขาใส่น้ำมันด้วยนะปาโอ แต่แม่ไม่ใส่เพราะไม่กินน้ำมัน แต่ว่าใช้มันจากหมูเพื่อให้กระทะมัน ไม่ติดเอา นี่ก็ใช้หมูเอา เพราะว่าในหมูมันติดมันอยู่แล้ว เพราะว่าแค่มันหมูอ่ะก็เยอะมากพอแล้ว ถ้าเติมน้ำมัน เข้าไปอีกก็คือแบบ มันก็จะได้น้ำมันเยอะไป ก็เลยไม่เติมดีกว่า เอาข้าวลงหม้อแล้วกำลังผุดๆๆเลย รออีกนิดนึง รอข้าวแตกแล้วก็ ใส่ ผัก ขึ้นฉ่าย เอ้ยไม่ได้ซื้อขึ้นฉ่ายมา ใส่ผักชีแทน ใส่ผักชีแทน ไม่ได้ซื้อขึ้นฉ่ายมา ลืมซื้อขึ้นฉ่ายมา ก็เลยเอาผักชีแทนแล้วกัน กินข้าวกัน พ่อใส่พริกให้แต่ตัวเองคนเดียวเลยนะ ไม่ใส่ให้แม่เลยนะ
ร้อนร้อนร้อน
แม่ก็ชอบเผ็ดเหมือนกัน
ใช่เดี๋ยว ร้องทำไมลูกร้องทำไม อยากขึ้นมันอยากขึ้น
อยากกินโจ๊ก
เปล่าแล้วลูกร้อนอร่อยไหมพี่ต่อ ข้าวต้มกระดูกหมูฝีมือแม่
รอก่อน
กลิ่นหอมน้ำลายเลยนะคะลูก
กลิ่นหอม
อุ้ยร้อน
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลเลย
<laughs> ร้อนจะกินก็กินไม่ได้เลยนะลูกนะ
ต้องมาเป่าก่อนระหว่างเป่าน้ำลายไหล
ต้องได้แต่ดมกลิ่น
ที่รักอร่อยไหมน่ะ
หิวข้าวไง
ระหว่าง น้ำลายไหลมาก น้ำลาย
น้องใครอยากกินแต่กินไม่ได้มันร้อนรอก่อน กินข้าวดีกว่า อร่อยไหมลูกมื้อนี้
อร่อยครับ
กินให้หมดนะกินไม่หมดเดี๋ยวแม่เสียใจเลยแม่อุตส่าห์ตั้งใจทำโอเคสำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวก่อนนะ
มาไทยมาเปล่ามาไทยถือเองไทย
บ๊ายบายแม่ตั้งใจทำมาเหนื่อยๆเลย
ใช่สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำข้าวต้มให้เด็กๆกิน
มาไทยมา เสร็จเวแล้ว
สวัสดีค่ะ
ช่องเป็นโจเอ็มชงเต็งนะคะ
บายบาย
แล้วก็อย่างนั้นนะเจ๊บ๊ายบายมาพบกันใหม่ตอนช่องเป็นโจเอ็มชง
อันนี้ Vlog วัยรุ่นฝึกทำอาหารเด็กเข้าครัว
อุ้ยอ่ะหนูจับอ่ะไทยจับไทยจับอ่ะจับอ่ะเอาเข้าปาก
หิวมากแล้วหิวมาก
ไม่รอแล้วลูกพ่อเป่าแล้ว เร็ว
มันจะเล่นอ้ำมันจะถือเอง จะถือเองหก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 
โอ้ย
มันจะเล่นแหละเธอช่างมันเถอะกินเสร็จแล้วค่อยป้อน
มาเช็ดนี่ เช็ดเสื้อ มาเช็ดมือ
ไปเช็ดเสื้อไปเดี๋ยวมันเช็ดแม่ ร้อนปาก
อีกข้างหนึ่ง เอาน้ำไหม
ถึงแล้วอ่ะ
เฮ้ยปกติไม่กิน
ปก
หมู
ตินางไม่กินหมูแต่วันนี้กินสงสัยเห็นแม่ทำก็เลยกินใช่ไหมลูก
ไม่ตอบอีกหยิบเสื้อผ้ามาหน่อย
เก่ง
อยู่
นี่ไงเสื้อเธอวางอยู่ข้างไอ้ไทย
อ๋อไม่ต้องละจริงๆ
โอ้โหนางไทยก็กิน
นี่ให้กินครับ
เข้าปากด้วยหกด้วย เข้าปากด้วยหกด้วย อ้ำอ้ำ
โอ้ยเข้าเยอะเป็นไงเป็นไง
เก่งเก่งมากเลยอ่ะ
พ่อรู้วิธีแล้ว
อะไรหรอ อะไรหรอพ่อ
จะบอกนะว่า เอาสระน้ำน้องมาเป็นสระน้ำนะ เอาอ่างน้ำน้องมาเป็นสระน้ำอย่างนี้ก็ได้เหรอ
น้องกินหลายคำเลย อ่ะน้องไทยกินนี่อ้ำอ่ะกัดหมูกัดหมูเออกัดหมูเออกัดหมูกัดหมู <laughs> เป็ดไอ้ไทยกัดหมู
คิดอะไรออกคะ อ๋อ
ต้องเช็ดคอให้นิดนึงคอเปื้อน ผ้ากันเปื้อน
พ่อทำให้น้องเลยผ้ากันเปื้อน
เงยคอเงยคอเงยคอ
พี่กอยก็กินเก่ง
มาพ่อพันคอให้ก่อน
พี่ต่อเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวแม่พาทำสุขะนะลูก
เอาเรื่องเดียว เธอเหยียบถอยหลังเดี๋ยวถอยหลังมันไม่ลูก
ฝนใกล้จะตกแล้วเหรอคะ